สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 158 หลังจากที่กล่าวบอกเรื่องราวที่จำเป็นต้องรู้กับกล่าวกำชับย้ำเตือนถึงข้อห้ามสำคัญต่อเหล่าศิษย์สายนอกหน้าใหม่เสร็จสิ้นหลู่ชิวก็จากไป ต้วนหลิงเทียนเดินตามกลุ่มศิษย์สายนอกเข้าไปในอาคารด้วยเช่นกันเพื่อไปรับชุดประจำการของศิษย์สายนอก หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนได้รับชุดประจำกายแล้วเขาก็หันมองไปรอบๆด้วยความแปลกใจแล้วไอตัวโง่งมหัวชินนั่นมันหายหัวไปไหนแล้ว ตอนแรกเขาคิดว่าเมื่อผู้อาวุโสหลู่จากไปตัวโง่งมหัวชินนั่นจะฉวยโอกาสนี้มาหาเรื่องเขาซะอีก แต่ตอนนี้หัวชินอะไรนั่นกลับหายไปเสียอย่างนั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่ามันจะรับรู้บางอย่างต้วนหลิงเทียนบังเกิดความคิดในใจเล็กน้อยสิ่งแรกที่เขาคิดก็คือหัวชินอาจจะสัมผัสได้ว่าเขาไม่ง่ายดั่งที่ตาเห็น แต่น้ำหน้าอย่างหัวชินจะมีสายตาขนาดนั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนทำได้เพียงทิ้งข้อสงสัยในใจนี้ไป ดูท่าแล้วมันมีเรื่องที่ต้องรีบไปจัดการมากกว่าต้วนหลิงเทียนคิดในใจ อย่างไรก็ดีที่หัวชินมันไม่อยู่วุ่นวายสร้างความรำคาญให้เขาต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดอะไรให้มันเปลืองสมอง เขาเตรียมที่จะไปหาสถานที่สำหรับบ่มเพาะพลังในภายภาคหน้าบนเขาเทียนเฉวียนทันที เขาเองก็นึกภาพได้ชัดเจนว่าสถานที่บ่มเพาะดีๆมีความหนาแน่นของพลังงานฟ้าดินสูงน่าจะถูกเหล่าศิษย์จับจองกันไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้าหากตัวเขาต้องการสถานที่บ่มเพาะพลังดีๆไม่แคล้วคงต้องใช้ความแข็งแกร่งแย่งชิงมาจากผู้อื่น แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ติดขัดหรือรังเกียจอะไร ทวีปเมคาล่องแห่งนี้เป็นโลกที่นับถือผู้แข็งแกร่งผู้ที่จะอยู่รอดได้อย่างไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใดย่อมเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เอาล่ะเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้คงไม่พ้นหาสถานที่ดีๆสินะต้วนหลิงเทียนไม่คิดอะไรมาก ตอนนี้เขาจะไปหาสถานที่ดีๆก่อนเรื่องจะทำอย่างไรก็ค่อยว่ากันไปทีหลัง ฟอฟอตอนนี้เองเสียงร้องเล็กๆก็ดังขึ้นมาจากด้านในแขนเสื้อต้วนหลิงเทียนดูท่าเจ้าสอนพิษน้อยทั้งสองตัวที่นอนหลับสบายจะตื่นขึ้นมาแล้ว เมื่อต้วนหลิงเทียนเดินขึ้นมาบนเขาเทียนเฉวียนบริเวณที่ไร้ผู้คนเขาก็ปล่อยเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวให้ออกมาวิ่งเล่น ทว่าเมื่อปล่อยพวกมันปุ๊บต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจขึ้นมา เพราะตอนนี้เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสอง หันมองมายังต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาเริงร่าพวกมันพยายามส่ายตัวไปมาอวดลวดลายบนร่างสีดวงตาของพวกมันก็เด่นชัดขึ้นมาเล็กน้อย หืมอะไร นี่พวกเจ้าทั้งสองตัวทะลวงระดับได้อีกแล้วหรือต้วนหลิงเทียนพูดไม่ออกเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเช้าตอนที่ออกจากเมืองไผ่ดำเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองยังมีระดับบ่มเพาะเพียงวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่6เท่านั้น แต่ตอนนี้ด้วยพลังวิญญาณที่เฉียบคมของเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าสันพิษน้อยทั้งสองตัดผ่านระดับแล้ว พวกมันตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่7เมื่อเห็นสายตาตกตะลึงของต้วนหลิงเทียนความพึงพอใจพลันฉายชัดออกมาจากแววตาของเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองพวกมันส่ายหางไปมาก่อนที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสเผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆสะท้อนแสงระยิบระยับราวคริสตัลน้ำแข็งราวกับจะบอกอะไรบางอย่างกับต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนย่อมคาดเดาได้ว่าทั้งสองตัวนี้คิดทำอะไรพวกเจ้าทั้งคู่คิดจะสู้กับเสี่ยวจินงั้นหรือ ทั้งสองตัวพยักหน้าเล็กๆของพวกมันทันทีการเคลื่อนไหวของพวกมันคล้ายมนุษย์นัก ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าพวกมันเป็นอย่างไร ไม่คล้าวคงคิดว่าผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักมา ต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาเขาไม่คิดว่าที่เขาเดาเอาไว้จะถูกเพงเสี่ยวเฮยเสี่ยวไป ตอนนี้แค่จะพบเสี่ยวจินพวกเจ้ายังทำไม่ได้เลย เจ้าสองตัวน้อยพลันกลับกลายเป็นกระวนกระวายทันทีมันเคลื่อนร่างดั่งเส้นสายอัศนีไปรอบบริเวณราวกับกำลังจะค้นหาอะไรบางอย่าง ในที่สุดพวกมันก็พุ่งกลับมาพันที่แขนของต้วนหลิงเทียนด้วยความผิดหวัง ก่อนที่จะจ้องมองมาด้วยแววตาราวกับคิดไถ่ถามอะไรบางอย่าง พอดีเสี่ยวจินไปอยู่กับเคอเอ๋อแล้วก็ลี่เฟยน่าแล้วตอนนี้พวกนางก็ไม่ได้อยู่กับข้าอีกแล้วต้วนหลิงเทียนยักไหล่พร้อมกับส่ายหน้าไปมาก่อนที่จะกล่าวปลอบโยนออกมาเอาล่ะพวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงว่างเมื่อไหร่ข้าจะพาไปหาเอง เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวจบอสรพิษน้อยทั้งสองก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่เต็มใจสักเท่าไรก่อนที่จะกลับมาในแขนเสื้อของต้วนหลิงเทียน เขาเองก็จนปัญญากับความคับแค้นใจของเจ้าสองตัวน้อยนี่สำหรับเรื่องที่พวกมันไม่ได้เจอเสี่ยวจิน แต่อีกด้านเขาก็แอบสงสารเจ้าเสี่ยวจินเหมือนกันที่กำลังจะถูกเจ้าสองตัวน้อยนี่เอาคืน เว้นแต่ว่าเสี่ยวจินนั้นตัดจะผ่านระดับไปเช่นกันไม่อย่างนั้นหลักก็ตอนนี้มันไม่ใช่คู่มือของเจ้าสอนพิษน้อยทั้งสองที่ร่วมมือกันแล้ว ขุนเขาเทียนเฉวียนนี่ช่างใหญ่โตไม่เบา ข้าสงสัยนักว่าจะยังเหลือสถานที่ดีๆให้ข้าบ่มเพาะหรือไม่ต้วนหลิงเทียนเดินเตร็ดเตร่อยู่บนยอดเขาเป็นเวลานานและตลอดทางเขาก็เห็นช่องเขาบ้างประปราย แต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ในซอกเขาเหล่านั้นมันมืดทึบไม่มีแสงส่องเข้าไปกล่าวได้ว่าหากเขาคิดใช้มันเป็นที่ฝึกฝนก็คงต้องนั่งบ่มเพาะทั้งมืดๆนั่นล่ะ ต้วนหลิงเทียนที่เดินมาเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีเขาก็เดินมาถึงยอดเขาเทียนเฉวียนแล้ว ตรงยอดเขานั้นเป็นหน้าผาเรียบๆไม่มีอะไรให้จับหากใครพลาดพลั้งเดินตกลงไปหลักก็ด้วยความลึกไม่เห็นก้นเช่นนี้เกรงว่าจะหาซากร่างก็ลำบากหนักหนาแล้ว เมื่อขึ้นมาบนยอดเขาสิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือเมฆหมอกไร้สิ้นสุดกล่าวได้ว่าตอนนี้มองไปทางใดก็มีแต่ทะเลหมอกหนาทึบไม่เห็นสิ่งใดนอกเหนือจากนี้ อาดูเหมือนว่าการหาสถานที่บ่มเพาะจะไม่ง่ายเลย ซ้ำบนนี้ช่างหนาวนักต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงลมหนาวที่โชยพัดมาจากด้านหน้า ลมหนาวนี้ยิ่งมายิ่งหนาวเย็น ตอนนี้อดไม่ได้ที่ต้วนหลิงเทียนจะกระชับเสื้อผ้าให้แน่นมิดชิดขึ้นเพื่อป้องกันลมหนาว ข้าลงไปหาดูด้านล่างอีกทีดีกว่า ถ้าได้ตรงบริเวณใกล้สะพานโซ่นั่นก็ดี ตรงนั้นว่าไปก็ไม่ได้อยู่ห่างยอดเขาสักเท่าไหร่ นับว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนักระหว่างทางที่ขึ้นเขามานี้ต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นช่องเขาบางแห่งที่พอจะอาศัยอยู่ได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่มีใครไปอยู่ เห็นได้ชัดว่าทุกคนล้วนไม่พอใจกับสถานที่เหล่านั้น แต่ทว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะเดินลงจากยอดเขานั้นเอง ฟุบฟุบ อสรพิษน้อยที่รัดพันอยู่ที่แขนพลันพุ่งออกไปด้วยความเร็ว เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปนั่นพวกเจ้าจะทำอะไรกันต้วนหลิงเทียนสังเกตว่าเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวพลันพุ่งร่างไปหยุดอยู่ที่ริมขอบผาด้านหนึ่งอย่างน่าหวาดเสียวเขากลัวพวกมันจะตกลงไปนัก ครู่ต่อมาใบหน้าของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มซีดลง ฟ่อฟ่อแต่เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวละดูจะไม่ได้รับรู้ถึงอันตรายยังมีหน้าหันกลับมาพยักหน้าให้ต้วนหลิงเทียนซ้ำยังแลบลิ้นใส่อีก เจ้าสองตัวน้อย พวกเจ้าอย่าซนตรงนี้จะได้หรือไม่ต้วนหลิงเทียนช่วยไม่ได้จึงค่อยๆเดินมาหาพวกมันอย่างช้าๆเมื่อมาถึงริมผาแล้วเขาก็คว้าจับอสรพิษน้อยทั้งสองขึ้นมาอย่างระวังเสี่ยวเฮยเสี่ยวไปอย่าได้ดื้อแล้วรีบกลับเข้าไปเร็ว มาเล่นตรงนี้พวกเจ้าไม่กลัวตกลงไป ร่างกายแหลกเป็นชิ้นๆหรือไร เมื่อกล่าวจบต้วนหลิงเทียนก็จ้องไปยังอสรพิษน้อยด้วยสายตาดุเล็กน้อย ฟ่อฟ่อเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองกลับไม่เชื่อฟังพวกมันพยายามดิ้นไปดิ้นมาจนหลุดไปจากมือของต้วนหลิงเทียนก่อนที่พวกมันจะพุ่งไปอยู่ตรงริมผาอีกครั้งก่อนที่มันจะหันกลับมาหาต้วนหลิงเทียนพร้อมส่ายหางไปมาราวกับจะบอกอะไรสักอย่าง หืมนี่พวกเจ้ามีเรื่องจะบอกข้าหรือต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วหลังจากมองไปยังท่าทางของอสรพิษน้อยสองตัว หลังจากนั้นเขาก็ลองเดินไปดูพร้อมชะโงกหน้าโผล่พ้นหน้าผามองลงไปแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นอะไร เมื่อมองลงไปเขาก็เห็นเพียงหน้าสูงชันไม่เห็นก้นเหวเขานึกภาพออกเลยว่าถ้าหากร่วงตกลงไปจะเป็นยังไงคงไม่แคล้วร่างกายแหลกเหลวเป็นชิ้นๆต่อให้เทพเจ้าจุติลงมาจากแดนเทพก็คงไม่อาจช่วยเหลืออะไรเขาได้ ฟ่อฟ่อครู่ต่อมาภาพที่ต้วนหลิงเทียนไม่คิดฝันว่าจะได้เห็นบังเกิดเจ้าสอนพิษน้อยสองตัวพลันเลื้อนลงไปตามหน้าผาก่อนที่จะหายไปต่อหน้าต่อตาเขา ไม่เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปหน้าของต้วนหลิงเทียนซีดเผือดเข้าพุ่งไปนอนคว่ำตรงหน้าผากางขารักษาสมดุลเอาไว้ ก่อนที่จะชะโงกออกไปครึ่งตัวก้มลงมองไปดูด้านล่าง แต่ทว่าสิ่งที่ตาของเขามองเห็นมีเพียงทะเลหมอกขาวโพลนเท่านั้นร่างอสรพิษน้อยทั้งสองได้หายไปจากสายตาเขาอย่างสิ้นเชิง เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปไม่นะสีหน้าของต้นหลิงเทียนบิดเบี้ยวอย่างถึงขีดสุดเพราะตลอดเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เขาได้เลี้ยงดูเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวตั้งแต่มันเกิดในสายตาเขาพวกมันไม่ใช่สัตว์อสูรแต่เป็นครอบครัวของเขา แต่ตอนนี้พวกมันกลับต้องมาตกตายเพราะร่วงหล่นหน้าผา แววตาของต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอย่างถึงขีดสุดในหัวใจบังเกิดความปวดประสุดพนา เขาไม่ควรขึ้นมายังยอดเขาเทียนเฉวียนแห่งนี้เลย ตอนนี้อสรพิษน้อยทั้งสองตัวจึงต้องจากไปเช่นนี้ ฟอฟอ ฟอฟอ ทันใดนั้นม่านตาของต้วนหลิงเทียนพลันหดแคบลง เมื่อครู่เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในหัวเขานึกภาพไปราวกับตอนนี้เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวกำลังร้องพร้อมแลบลิ้นเล่นตามประสา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาก้มลงไปมองอีกครั้งเขาก็ยังคงเห็นแต่เพียงทะเลหมอกไม่เห็นร่องรอยของอสรพิษน้อยทั้งสองแต่อย่างไร หรือว่าข้าจะเสียใจจนประสาทหลอนงอหูแว่วไปเอง ในใจต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่คิดสงสัยและยิ่งเขาคิดเรื่องนี้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งเศร้าใจมากขึ้นเท่านั้น ฟอฟอ แต่อาการประสาทหลอนนี่จะถี่ไปหรือไม่ยังไม่หยุดอีก ขวับฟูม ทว่าตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันเห็นว่าทะเลหมอกด้านล่างริมผาเริ่มสลายหายไปและร่างของอสรพิษน้อยทั้งสองก็ปรากฏตัวตรงหน้าเขา ตอนนี้พวกมันกำลังใช้หางเล็กๆสะบัดไปมาเพื่อพัดทำลายหมอกตรงบริเวณนี้ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็ได้เห็นว่าด้านล่างต่ำกว่าทะเลหมอกเมื่อครู่ลงไปมีต้นไม้ที่เจริญเติบโตงอกเงยออกมา สิ่งที่น่าประหลาดก็คือเหมือนต้นไม้นี้มันจะเอนทำมุมแปลกๆราวกับมันงอกออกมาอย่างเฉียงเฉียงซ้ำมันยังมาเติบโตตรงบริเวณริมผาที่แห้งแล้งไร้ความอุดมสมบูรณ์แต่แปลกนักที่ใบของมันกลับเป็นพุ่มหนาเตอะซ้ำยังมีสีเขียวสดใส ลำต้นของมันก็แลดูยึดติดแน่นไปกับขอบผามั่นคงดั่งเขาไทซาน ไม่นานนักเมฆหมอกก็ฟุ้งกระจายกลับมาบดบังทัศนวิสัยเขาอีกครั้ง ฟุบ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  คราวนี้เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสอง ไม่รีรออะไรมันรีบร่วมมือกันใช้หางพัดทำลายทะเลหมอกด้วยความเร็วอีกครั้ง แล้วต้วนหลิงเทียนก็มองเห็นต้นไม้เฉียงเฉียงนั่นอีกครั้ง และไม่ใช่เพียงเท่านั้นตอนนี้เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองยังส่งสัญญาณราวกับเรียกเขามาอีกด้วย เจ้าสองตัวน้อย นี่ข้าไว้ใจพวกเจ้านะอย่าให้ข้าตกไปตายหลักต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาจ้องไปยังต้นไม้เฉียงนั่นตาเขม็งหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆไต่ขอบผาเอาเท้าไปยืนไว้บนต้นไม้เฉียงเฉียงนั่นจนประคองร่างยืนได้อย่างมั่นคง ต้องกล่าวว่าเจ้าต้นไม้ที่งอกเงยออกมาเฉียงเฉียงนี่มีความแข็งแกร่งทนทานนักต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ใช่คนร่างเล็กเขาสูงกว่า 1.8 เมตรหนักราวๆ68 กิโลกรัมแต่ลำต้นของต้นไม้นี้กลับไม่เอ็นเอียงหรือโค้งลงแม้แต่น้อย เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปพวกเจ้าพบเจออะไรย่างนั้นหรือต้วนหลิงเทียนมองไปยังอสรพิษน้อยทั้งสองตัวด้วยความสงสัยตอนนี้เขารู้แล้วว่าเจ้าสรพิษน้อยทั้งสองตัวนี้ไม่ได้ซุกซนหรือหาเรื่องเล่นสนุกอะไร แต่พวกมันพบเจออะไรบางอย่าง ฟอฟอเสี่ยวเฮยผงกหัวให้ต้วนหลิงเทียนระรัวก่อนที่จะใช้ดวงตาสีทองจ้องไปยังผนังหน้าผาตรงหน้า ดวงตาสีเงินของเสี่ยวไปเองก็จ้องไปยังผนังหน้าผาเช่นกัน ตรงนี้มันมีอะไรอยู่งั้นหรือต้วนหลิงเทียนเดินไปตามต้นไม้เฉียงเฉียงอย่างช้าๆก่อนที่เขาจะแตะไปยังผนังหน้าผาด้วยความสงสัย ฟุบ ทันใดนั้นเองเส้นสายอัศนีดำพลันบังเกิดขึ้นเป็นเสี่ยวเฮยที่อยู่ๆก็พุ่งไปหมายทะลวงผนังหน้าผาตรงหน้า เสี่ยวเฮยสีหน้าของต้วนหลิงเทียนมืดลงทันทีถึงแม้ว่าเสี่ยวเฮยอาจจะพุ่งไปเจาะรูบนผนังหน้าผาได้ แต่ถ้าเสี่ยวเฮยพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเช่นนี้จะอย่างไรก็ต้องบังเกิดแรงสะท้อนแล้วถ้าหากมันพลาดกระเด็นตกลงไปคงไม่พ้นต้องตายอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครู่ต่อมาสีหน้าหวาดกลัวของต้วนหลิงเทียนก็หายไป มันแปรเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจแทน เพราะร่างของเสี่ยวเฮยกลับพุ่งทะลุหน้าผาเข้าไปทั้งตัวต่อหน้าต่อตาเขาไม่ได้สะท้อนหรือกระเด็นอะไรออกมา ตอนนี้บังเกิดหลุมเล็กๆตรงผนังหน้าผา ฟุบ ตอนนี้เองกระทั่งเสี่ยวไปก็พุ่งร่างเข้าไปด้านในผนังหน้าผาเช่นกันมันเจาะรูเข้าไปอย่างง่ายดาย ต้วนหลิงเทียนยิ่งมายิ่งตกตะลึงและครู่ต่อมาเสียงของอสรพิษน้อยทั้งสองก็ดังก้องกังวานออกมาจากด้านในหน้าผาก่อนที่พวกมันโผล่หัวออกมาจากรูเล็กๆพร้อมแลบลิ้นแผลบๆเป็นไปได้หรือไม่ที่ด้านในมันจะเป็นโพรงถ้ำตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็มองผนังหน้าผาตรงหน้าด้วยสายตาเป็นประกาย ไม่นานประกายตาของเขายิ่งมายิ่งวาวโรจน์ ต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นว่ารอบๆบริเวณผนังหน้าผาตรงนี้ที่มีต้นไม้เฉียงเฉียงนี่งอกเงยออกมาไม่ได้แห้งแล้งเหมือนบริเวณอื่นและดูมีความชุ่มชื้นอยู่ไม่น้อยพื้นที่ชุ่มชื้นนี้นับด้วยตาคร่าวๆคงมีราวๆ 2-3 ตารางเมตร นอกจากนั้นสีของผนังผาตรงนี้และดูจะเข้มกว่าบริเวณอื่น หากไม่สังเกตให้ดีเกรงว่าจะไม่มีใครล่วงรู้ เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวยังคงร้องเสียงดังลั่นไม่หยุด ราวกับว่าพวกมันกำลังเร่งเร้าให้ต้วนหลิงเทียนรีบเข้ามาเร็วๆ พวกเจ้าตัวเล็กทั้งสองคงไม่คิดให้ข้าใช้กำลังทำลายผนังผาเพื่อสร้างทางเข้าแบบพวกเจ้าหรอกนะ มุมปากของต้วนหลิงเทียนกระตุกเล็กน้อยก่อนที่จะเผยยิ้มขื่นขมออกมาเขาก้มลงไปมองเหวลึกด้านล่างต้นไม้เฉียงเฉียงก่อนที่จะบังเกิดความรู้สึกหนาวยะเยือกในหัวใจ ตึงงง ทันใดนั้นเองบังเกิดเสียงดังก้องออกมา ฟังแล้วน่าจะเป็นเสียงการเคาะกระแทกจากด้านในเสียงนี้ดังหนักแน่นไม่น้อยบ่งบอกถึงความรุนแรงในการลงมือ ต้วนหลิงเทียนรู้ว่านี่เป็นการกระทำของเจ้าตัวน้อยทั้งสอง ในขณะที่เขาเริ่มสงสัยว่าเจ้าตัวน้อยทั้งสองคิดทำอะไรเขาก็เห็นว่าผนังผาด้านหน้าเริ่มบังเกิดรอยปริร้าวแตกระแหงรอยแตกเหล่านี้มองไปคล้ายใยแมงมุมไม่น้อยเพียงชั่วพริบตามันก็กระจายไปทั่วผนังผาตรงหน้า นี่มันต้วนหลิงเทียนมองรอยร้าวตรงหน้าด้วยสายตาเป็นประกายเอาละเสี่ยวเฮยเสี่ยวไปพวกเจ้าถอยออกไปก่อน ฟอฟออสรพิษน้อยทั้งสองร้องตอบรับออกมาก่อนที่จะโผล่หน้าออกมาแลบลิ้นให้แล้วหดหัวหายเข้าไปด้านใน ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆมือขวากำหมัดแน่น พลังงานต้นกำเนิดเริ่มควบแน่นไปยังกำปั้นเหนือศีรษะเขาบังเกิดเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ71ตัวเด่นชัดและดูดุร้ายราวกับพวกมันพร้อมทะยานก้าวผ่านผืนฟ้า ต้วนหลิงเทียนพลันลงมือทันที เขาง้างหมัดขวาไปด้านหลังด้วยความเร็วราวกับดึงสายธนูพริบตาต่อมากำปั้นของเขาก็ถูกปล่อยออกไปราวกับกระสุนปืนซัดกระแทกทำลายผนังหน้าผาตรงหน้า ตูมม เสียงระเบิดดังลั่นสนั่นแก้วหูสะเทือน ผนังหน้าผาตรงหน้าที่เราอยู่ก่อนแล้วเมื่อโดนกำปั้นที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนมันก็พังทลายลงในทันใดเศษหินแตกกระจายร่วงหล่นลงไปในหุบเหวลึกทว่าหาได้ยินเสียงพวกมันตกกระทบพื้นไม่ หืมสองตาของต้วนหลิงเทียนหรี่ลงเล็กน้อยเมื่อเห็นภาพด้านหลังผนังผา ทว่าตอนนี้เองต้นไม้ใต้เท้าบังเกิดการสั่นไหวทำให้สีหน้าของต้วนหลิงเทียนซีดลงทันทีใจของเขาเต้นดังโครมครามในตอนนี้สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก็คือต้นไม้นี่จะพังทลายร่วงลงไปตัวเขาเองก็คงไม่พ้นตกลงไปด้วยเช่นกัน โชคยังดีอยู่บ้างที่ต้นไม้นี่แค่เพียงสั่นไหวไปมาเพราะแรงกระแทกเฉยๆสุดท้ายมันก็กลับมาตั้งมั่นได้เหมือนเดิม บัดซบน่ากลัวจริงๆ ทำเอาข้าใจหายใจคว่ำหมด มุมปากของต้วนหลิงเทียนเผยรอยยิ้มขมขื่นเล็กน้อยแม้จะเป็นเขาเองก็อดที่จะหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ แต่เมื่อเขามองไปยังโพรงถ้ำที่ปรากฏออกมาหลังจากทำลายผนังหน้าผาความกังวลทั้งหมดก็มลายหายไปใบหน้าของเขาเริ่มเต็มไปด้วยอารมณ์ตื่นเต้น ฟุบ ต้วนหลิงเทียนพลันใช้วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายเข้าไปด้านในโพรงที่ซ่อนอยู่หลังผนังหน้าผาอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าไปก็พบว่ามันเป็นโพรงถ้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่งซ้ำยังเป็นถ้ำที่เกิดจากธรรมชาติไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์ หากไม่ใช่เพราะเจ้าอสรพิษน้อยสองตัวค้นพบแล้วล่ะก็เกรงว่าต่อให้เป็นจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดมาเดินเล่นที่ยอดเขานี้ด้วยตัวเองก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหาถ้ำนี้พบ ในบางเรื่องนั้นความสามารถของสัตว์อสูรย่อมเหนือล้ำไปกว่ามนุษย์ ฟุบฟุบ อสรพิษน้อยสองตัวเคลื่อนไหววุบวับดั่งลำแสงพุ่งไปรัดพันแขนของต้วนหลิงเทียนเหมือนเดิม พวกมันผงกหัวงึกๆอย่างน่ารักก่อนที่จะใช้ปลายหางเล็กๆชี้ไปด้านในถ้ำ พวกเจ้าทั้งสองต้องการให้ข้าเข้าไปดูหรือต้วนหลิงเทียนมองไปยังอสรพิษทั้งสองก่อนที่จะยิ้มออกมา เจ้าตัวน้อยทั้งสอง รีบผงกหัวงึกๆราวกับมนุษย์ ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพยายามสงบอารมณ์ที่ปั่นป่วนเล็กน้อยก่อนที่จะค่อยย่างสามขุมเดินเข้าไปด้านในด้วยประกายตาคมกล้าพร้อมรับมือกับเรื่องราวที่จะเข้ามา ถึงแม้อสรพิษน้อยทั้งสองจะไม่บอกให้เขาเดินเข้าไปตัวเขาก็คิดที่จะเข้าไปสำรวจอยู่แล้ว สถานที่แห่งนี้มีความลึกลับและแปลกประหลาดอย่างมากซ้ำยังมีความลี้ลับยากเข้าถึงทำให้ต้วนหลิงเทียนปรารถนาที่จะสำรวจมันให้ครบทุกซอกทุกมุมเพื่อสนองอัตตาที่เกิดขึ้นในใจเขา หนทางในถ้ำเต็มไปด้วยความคดเคี้ยว ไม่นานหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนเดินลึกเข้ามารอบด้านก็เงียบสนิทไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับต้วนหลิงเทียนเขาหงายมือจุดเปลวเพลิงหลอมโอสถขึ้นมาทันทีและเพียงชั่วพริบตาถ้ำที่มืดมิดพลันส่องสว่างขึ้นมาทันใดเขาค่อยๆก้าวเดินต่อไปเบื้องหน้าอย่างช้าๆทันใดนั้นเองเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวที่พันรอบแขนอยู่กระแสดงท่าทางระริกระรีออกมาราวกับมันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง แล้วเมื่อต้วนหลิงเทียนก้าวเดินต่อไปอีกแค่ไม่กี่ก้าว ฟุบฟุบ ทันใดนั้นเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองก็เหมือนจะรอไม่ไหว พวกมันพลันพุ่งร่างไปด้านหน้าราวกับเส้นสายอัศนีสีขาวดำทันที ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่คิดลังเลเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของอสรพิษน้อยเขารีบพุ่งตัวตามพวกมันไปทันที วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย หลังจากที่พุ่งร่างตามมาสักพักตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นว่าเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองพลันหยุดร่างอยู่ตรงหมด้านหน้าดวงตาสีทองและสีเงินของพวกมันทั้งสองจับจ้องไปด้านหน้าอย่างตกตะลึง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นต้วนหลิงเทียนก็รีบพุ่งตัวมาพร้อมหันไปดูในทิศทางนั้นทันที นั่นมัน ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนพลันเห็นว่าลึกสุดของถ้ำ มีแสงสีขาวนวลส่องสว่างเรืองรองอยู่ ทั้งขนาดยืนห่างอยู่ตรงนี้แต่ต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ว่าพลังงานต้นกำเนิดทั่วร่างของเขากำลังปั่นป่วนขึ้นมา อีกทั้งแกนพลังงานต้นกำเนิดในตันเถียนของเขาเองก็ดูเหมือนจะพลุ่งพล่านขึ้นมาเช่นกัน สถานที่นี้มันคืออะไรกันแน่ใบหน้าต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความฉงนเขาดับเปลวเพลิงหลอมโอสถในมือลงทันทีเพราะมันไม่จำเป็นต้องจุดเปลวเพลิงใดๆตอนนี้ในถ้ำก็ส่องสว่างไปด้วยแสงสีขาวนวลตานั่น ต้วนหลิงเทียนค่อยๆก้าวเดินไปด้านหน้าที่ละก้าวอย่างช้าๆพร้อมอสรพิษน้อยทั้ง สอง จากการคำนวณตรงนี้สมควรเป็นกึ่งกลางของขุนเขาเทียนเฉวียน ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ก้าวเดินออกมาจากทางเดินแคบๆพร้อมก้าวเข้าไปยังโถงถ้ำที่กว้างและส่องสว่าง อากาศที่นี่หนาวเย็นไม่น้อยอดไม่ได้ที่ต้วนหลิงเทียนจะบังเกิดความหนาวจนร่างกายสั่นเทิ้ม แต่ทว่าเมื่อเขาเริ่มมองไปรอบๆสองตาของเขาก็เบิกกว้างแทบถลนออกมาด้วยความตกตะลึง ภายในโถงถ้ำนี้ส่องสว่างราวกับอยู่ใต้ดวงตะวันขนาดของมันเทียบเท่าห้องพักปกติอีกทั้งด้านหน้ายังเป็นแอ่งอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ภายในแอ่งมีของเหลวสีขาวราวน้ำนมแทบล้นปรี่ ติ๋ง เสียงสะท้อนก้องกังวานเข้าหูของต้วนหลิงเทียนอย่างชัดเจน และเมื่อเขามองไป ก็เห็นว่ามีหยดของเหลวสีขาวนวลหล่วนลงไปในแอ่งน้ำสีขาวตรงหน้าจนบังเกิดระลอกคลื่นวงกลมแผ่ออกมา ต้วนหลิงเทียนพลันเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนทันที สายตาของเขาก็เห็นถึงหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่มหึมาแทงยาวลงมา หินงอกหินย้อยแบบนี้มัน ต้วนหลิงเทียนได้ค้นในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดด้วยความเร็วหลังจากใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ตระหนักรู้ได้ทันทีม่านตาของเขาพลันหดแคบลงไม่ผิดแน่ นี่มัน นมผา10,000 ปี นมผา 10,000 ปี จากที่เขาค้นในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด นมผานี้หากมีอายุ100 ปีสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาได้แต่ผลของมันมีน้อยนิดนัก ส่วนนมผาที่มีอายุ 10,000 ปีนั้นเรียกได้ว่ามีสรรพคุณสูงมาก มันสามารถเพิ่มพูนและยกระดับพลังงานต้นกำเนิดได้ในระดับหนึ่งซ้ำยังสามารถเพิ่มศักยภาพพรสวรรค์ในเชิงยุทธที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดได้เล็กน้อย ทว่านมผาอายุ 10,000 ปีนี้มันเป็นนมผาระดับสูงที่สุด นมผาอายุ 10,000 ปีนี้นับว่ามีสรรพคุณคล้ายนมผา 10,000 ปีทว่ามันให้ผลเลิศล้ำกว่ากันอย่างเทียบไม่ติด แม้กระทั่งจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเองก็มีวาสนาได้ผ่านพบนมผา 10,000 ปีนี้เมื่อตอนที่ใช้ชีวิตที่สอง และกล่าวได้ว่าการผ่านพบโดยบังเอิญนี้ทำให้พรสวรรค์และศักยภาพของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดพุ่งขึ้นไปมากมายมหาศาลและเวลาที่เขาใช้ในการบ่มเพาะจนตัดผ่านไปยังระดับจักรพรรดิอีกครั้งก็ใช้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของชีวิตแรก เรื่องนี้มันหมายความว่าอย่างไร นมผา 10,000 ปีนี้มันสามารถเพิ่มศักยภาพและพรสวรรค์ตามธรรมชาติในเชิงยุทธของผู้ฝึกยุทธให้เลื่อนไปยังระดับสูงที่สุด ให้ตายเถอะข้าพบพานโชควาสนาครั้งใหญ่แล้ว นี่มันมหาโชคลาภชัดๆใบหน้าของต้วนหลิงเทียนแดงขึ้นเพราะความตื่นเต้น เขาไม่คิดเลยว่าจะผ่านพบโชควาสนามฮือมาขนาดนี้ตัวเขาเพิ่งเข้าร่วมนิกายกระบี่7ดาวและเพิ่งจะขึ้นเขาเทียนเฉวียนมาแค่ครึ่งวันแต่เขาก็ได้ผ่านพบนมผา 10,000 ปีแล้วนี่มันเป็นสิ่งที่คิดอยากจะหาก็หาไม่ได้เพียงหวังพึ่งได้แต่โชควาสนาเท่านั้น นอกจากนี้ในแอ่งนั่นปริมาณนมผา 10,000 ปีอยู่อย่างน้อยๆก็ ต้วนหลิงเทียนที่กำลังคิดในใจอย่างตื่นเต้น ก็หันไปมองแอ่งที่เต็มไปด้วยนมผาอย่างไม่รู้ตัว ทว่าการมองไปครั้งนี้แทบทำให้ตาเขาถลนออกจากเบ้า เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปม่านตาหลิงเทียนหดแคบลงเสียงของเขาตะโกนออกมาดังกึกก้องจนขี้หูสั่นสถาน สวรรค์ นี่เขากำลังเห็นอะไรอยู่ เจ้าอสรพิษน้อยตัวจ้อยสองตัวกำลังดื่มกินนมผา 10,000 ปีอย่างเริงร่าและแค่ผ่านไปไม่นานพวกมันก็กินไปเสียจะครึ่งแอ่งนั่นแล้ว ต้วนหลิงเทียนที่กำลังตะลึงมองมันอยู่อีกครู่หนึ่งพวกมันก็พลันอิ่มหนำพอดีแล้วเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองก็เริ่มเลื้อยไปหาที่นอนก่อนที่จะหลับไหลไปท้องของพวกมันทั้งสองป่องนูนออกมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมันหลับไหลไปแล้วแสงสีเงินสีทองทอออกมาจากร่างกายของพวกมันทั้งสองวูบวาบกระพริบเรืองรอง มุมปากของต้วนหลิงเทียนถึงกับกระตุกตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าจับเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองมารีดนมผาที่อยู่ในพุงน้อยๆของพวกมันออกมา นมผา 10,000 ปีจำนวนตั้งมากมายแต่เพียงพริบตาเดียวพวกมันกลับกลืนหายไปเสียครึ่ง ต้วนหลิงเทียนเดินเข้ามาก่อนที่จะหยิบขวดโอสถที่ไม่ได้ใช้ออกมาจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็เริ่มตักนมผา 10,000 ปีที่เหลือในแอ่งใส่ขวดโอสถ หลังจากเก็บนมผา10,000 ปีในแอ่งเข้าขวดจนเกลี้ยงแอ่งแล้วต้วนหลิงเทียนก็เงยหน้ามองหินงอกหินย้อยที่ให้กำเนิดนมผา10,000 ปีด้านบนทว่าหลังจากมองอยู่นานมันก็ยังไม่หยดลงมาเพียงบังเกิดนมผาจำนวนเล็กน้อยค่อยๆรวมตัวเท่านั้น ดูจากความเร็วในการกลั่นตัวแล้วนมผา10,000 ปีนี้ 2-3 เดือนควรกลั่นตัวหยดลงมาแค่เพียงหนึ่งหยดต้วนหลิงเทียนคิดคำนวณออกมาคร่าวๆสองตาของต้วนหลิงเทียนเบนไปมองเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวที่นอนพุ่งป่องหลับไหลไปพร้อมคิดในใจด้วยความอยากรู้อยากเห็นเจ้าตัวน้อยทั้งสองได้กินนมผา10,000 ปีไปมากมายนัก นับเป็นมหาโชคของพวกมันโดยแท้ ข้าสงสัยนักว่ามหาโชคครั้งนี้จะทำให้พวกมันเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่ อสรพิษน้อยทั้งสองนี้เป็นเพียงสัตว์อสูรเท่านั้นและเท่าที่ดูศักยภาพและพรสวรรค์ของพวกมันก็หาได้ด้วยไปกว่าเสี่ยวจินที่เป็นหนูสวรรค์เนตรหยกแม้แต่น้อย ตอนนี้พวกมันได้กลืนกินนมผา10,000 ปีไปแล้วซึ่งสามารถช่วยเพิ่มพูนศักยภาพและพรสวรรค์ของพวกมันได้อีกมากมาย กล่าวได้ว่าหลังจากนี้ความสามารถของพวกมันคงเรียกได้ว่าท้าทายสวรรค์แล้ว ถึงแม้ตรงนี้จะหนาวไปหน่อยทว่าพลังวิญญาณและพลังงานฟ้าดินกลับหนาแน่นนัก นับว่าเป็นสถานที่บ่มเพาะชั้นเลิศต้วนหลิงเทียนเมื่อหาก้อนศิลาเรียบๆเหมาะสมได้ ก็ขึ้นไปนั่งขัดสมาธิทันที เขาหลับตาลงก่อนที่จะเริ่มโคจรวิชาบ่มเพาะก้าวมังกรจักรพรรดิสงครามรูปแบบนาคาพิโรธตรวจสอบดู ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อบ่มเพาะพลังภายในถ้ำนี้พลังงานต้นกำเนิดในตันเถียนของเขามันเพิ่มพูนกลั่นตัวได้รวดเร็วอย่างมากความก้าวหน้านับว่าห่างชั้นจากเมื่อก่อนลิบลับ ข้าว่าแม้แต่สถานที่บ่มเพาะพลังที่ดีๆที่สุดของนิกายกระบี่เจ็ดดาวที่อยู่บนยอดเขาเทียนชูยังไม่อาจเทียบได้กับถ้ำแห่งนี้ด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ไม่คิดเลยว่าสถานที่เลิศล้ำเช่นนี้จะซ่อนอยู่ในขุนเขาเทียนเฉวียนของนิกายกระบี่เจ็ดดาวหินงอกหินย้อยที่ให้กำเนิดนมผาเหล่านี้ดูไปแล้วคงมีอายุมากกว่า10,000 ปีไปไกลโขจากบันทึกประวัติศาสตร์นิกายกระบี่เจ็ดดาวนี่ยังก่อตั้งมาได้ไม่ถึง10,000 ปีด้วยซ้ำเห็นได้ชัดว่าคนของนิกายกระบี่เจ็ดดาวยังไม่ค้นพบสถานที่แห่งนี้ เพราะหากพวกมันพบเจอนมผา10,000 ปีคงไม่มีเหลือมาถึงข้า หลังจากโคจรพลังอยู่ครู่หนึ่งต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา เขาสัมผัสได้ว่ายามนี้พลังงานต้นกำเนิดในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่4ของเขานั้นเต็มเปี่ยมและควบแน่นเป็นแกนได้อย่างมีเสถียรภาพสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนแรกข้าคิดว่าคงต้องใช้เวลาอีก 4-5 วันระดับพลังของขาจะมีเสถียรภาพไม่คิดเลยว่าเพียงนั่งบ่มเพาะเพิ่มพูนพลังในถ้ำหินย้อย10,000 ปีนี้จะทำให้ข้าเพิ่มพูนและกลั่นพลังงานต้นกำเนิดได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ มันสำเร็จเพียงแค่การเดินพลังรอบเดียวด้วยซ้ำใบหน้าต้วนหลิงเทียนเผยความประหลาดใจออกมา